เอ้า
180 บาท
กินในจานนี้เลยเหรอ
ผมกินในจานนี้เลย
จานนี้ไปเลย
กินจานนี้เลยปกติผมมาผมก็กินแบบนี้นะครับพี่ซีโอ้โหพวกแตงกวานะมะนาวอย่างเงี้ยต้นหอม
ครับผม
<laughs> ให้มาแบบจุใจมากนะครับข้าวผัดปูใช่ไหม
ครับผม
คือเขาทำดีมากคือเม็ดข้าวแบบผัดมาโคตรดีอ่ะแล้วมันหอมมากนะฮะ หอม feel แบบกระทะที่เขาผัดอ่ะเนาะเนี่ยดูไก่นี่
โอ้ร้อน
เนี่ย ใส่ไข่มานะ
ๆนี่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 
นี่ปูนี่180 บาท
ได้ปู
มันก็หอม
เป็นไปได้
อร่อยว่ะ เอาเพิ่มไป
ไม่กำลังอึ้งอยู่ว่ามัน 180ได้ไงวะ
ยังไม่กินเหรอ อ๋อของสาวก็มีแล้วนี่หว่าอยากกินแล้วตักกินได้นะนี่อันนี้เป็นต้มยำทะเลเนาะนี่
มีแล้วจ้า
นี่ก็ปู
ต้มยำทะเลใส่หมูสับนี่หมูสับเป็นก้อนๆอย่างนี้นี่เดี๋ยวผมซดให้ดู
ว้าวครับผมป้า
ร้อนๆเลย
อืมรสชาติไง
โอ้โห ต้มยำเข้มข้นมาก โอ้แล้วกินแบบร้อนๆโคตรอร่อยนะคือเปรี้ยวแซ่บเลยครับ
อ่าเด็ดเปรี้ยวมา
อากาศกำลังเย็น
โอ้โหอากาศเย็นเดี๋ยวต้มยำนี้โคตรดีอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ข้าวเขาโคตรดีผมบอกเลยทุกคนกินไปทุกคนจะอึ้งในข้าวเขา
ยังไง เหมือนในภัตตาคาร อืม
ใช่
จริง
คือมันแบบนั้นเลยมันเหมือนเป็นร้านเหมือนที่เขาทำอยู่ร้านภัตตาคารที่แบบหรูๆอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วแบบมาผัดขายบ้านๆง่ายๆแล้วเมื่อกี้แอบถามเขาว่าทำไมขายถูกจังพี่เขาว่าเขาได้วัตถุดิบจากคนรู้จักมาก็คือขอแบ่งๆเข้ามานะฮะ
ครับผม
ทำให้เขาขายแบบราคาไม่แพงได้
อืม
นี่พริกน้ำปลาผมใส่นี่ให้ดูนี่โปะไปอย่างนี้นี่ นี่ดูนะนี่
โอ้ดูดีมาก
พร้อมพร้อมพร้อม เลย นี่อันนี้ปลานี้ผมบอกปลาเห็ดโคนนะครับปลาเห็ดโคนทอดกระเทียม
อืม
จานเนี้ย100 บาท FC
ปลาโคน
100 เดียวปลาเห็ดโคนเนี่ยแล้วข้าวผงข้าวผัดนะใครรู้สึกว่าแบบไม่พอใจนงมะนาวอะไรเงี้ยขอพี่เขาได้นะครับพริกน้ำปลาก็ขอเพิ่มได้นะครับ แต่แตงกวากูลืมบอกเข้าไปว่า <laughs> พี่ไม่ต้องให้เยอะขนาดนี้ก็ได้อันนี้คือสั่งมาให้ดูนะปกติผมกินแค่ไซส์ M นะครับแต่อันนี้ไซส์
อ่า
L เขามีที่ร้านคือเนี่ยสั่งมาให้ดูเลยว่าไซส์ L มันประมาณไหน
โอ้อะไรเนี่ย
อุ้ยอันนี้น่ากินนะ ไก่ซอสหวาน
ไก่ผัดซอสหวาน
อันเนี้ยเด็ดอันเนี้ยเด็ดมาก
อันนี้เด็ดมาก
โอ้ยอยากฟันร่วง
เอาอย่างนี้เลยอ่ะ
อันนี้ไซส์ M ไซส์ M เนี่ยคุณคิดว่ากี่บาท
120ต้องมี
80
บาบอ
80เนี่ย80ได้แบบเนี้ยไก่ทอดนะคุณแล้วไก่ทอดเขาทอดให้ใหม่ด้วยทอดให้โคตรดีเลยกินเลยแล้วกัน ปจากก็วุ่นวายหน่อยนะครับเพราะว่าโต๊ะมีอยู่แค่นี้นะพี่ลองถอยออกมาให้ดูมีอยู่แค่นี้ตอนนี้เมนูจะเต็มแล้วเนี่ย
แล้วเรานั่งอยู่โต๊ะเดียวกัน
คือด้วยความที่เราก็สนิทกันมานานเนอะเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันมานานแล้วช่วยบงช่วยแบ่งเราไม่จำเป็นนะพี่นะเราก็กินด้วยกันเรากินแบบนี้ตลอดนะ
อืม ครับผม ครับผม
กินกันแบบครอบครัวนะฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้ไม่แล้วน็อตมึง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูไข่เจียวนี่ไข่เจียว